เอาเลยนะ
มาครับวันนี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วกับเมนู แกงส้ม หมู กุ้ง กับพวกมันขี้หนูครับผม ฟินจังหูครับผม มันขี้หนู กุ้ง แล้วก็หมูครับผมมามากินข้าวนะพี่น้องเออ ครับใส่เครื่องแกงกันครับผมเป็นเครื่องแกงส้มนะครับ อ่าติดหนึ่งแกงงาวันครับผม ตามด้วยกะปิ
เอาน้ำเลือด
กระโดดน้ำเดือดครับผม คนเครื่องแกงให้เข้ากันครับผม ครับผมใส่มันขี้หนูไปก่อนนะครับ ที่เดียว
เอาอือลืมเลยเนาะ ลืมเลยอ่ะ
ตามด้วยหมูครับผม ตามด้วยกุ้งครับผม แกงส้มหมูกุ้ง ใส่หัวมันขี้หนู ตามด้วยมะนาว มะนาวก็ส่งตรงจากนครนะครับ น้ำเยอะมากเลยมะนาว ใส่น้ำปลา ผงนัวใช่ไหม น้ำตาลนิดนึง มาครับกินข้าวกันพี่น้อง กับเมนู แกงส้มหมู กุ้งกับบัวมันขี้หนูครับผมปิ้นลาวครับ